จะเป็นเหรียญครุฑ ครุฑบาท 17 อ้อเหรียญเขาสวยนะเนี่ย เหรียญสวย ครุฑบาท 17รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ เหรียญครุฑรับซื้อทุกครุฑนะคะ มีครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑรับซื้อหมดค่ะ เริ่มต้นก็คือเหรียญเล็กสุดก็จะเป็นได้แหละค่ะครุฑบาท17ครุฑพศ2517เราจะเรียกกันสั้นๆเราจะเรียกตามลักษณะของเหรียญนะคะลักษณะของเหรียญอันนี้ปีพศ17เราก็จะเรียกครุฑบาท17ด้วยความที่ เผอิญเป็นเลขมงคลเป็นเลขที่แบบตรงตามตำราเข้าล็อกพอดีจะด้วยบังเอิญหรือตั้งใจผลิตก็ไม่รู้นะคะแต่ได้พอดีคือเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะเหรียญครุฑบาท17นะคะต้อง17เท่านั้นนะคะ ปีอื่นไม่ได้เพราะพศไม่ตรง หมายถึงว่า เอาเลขมาบวกกันนะคะตามเลขโหราศาสตร์จากดวงดาวจาก โบราณศาสตร์อะไรต่ออะไรของเขานั่นแหละนะคะก็คือ ที่ธาตุครบก็เพราะมีดินน้ำลมไฟดินนะคะน้ำลมไฟ ธาตุเหรียญกลมคือธาตุลม น้ำหลอมเหลวโลหะมีธาตุน้ำแฝงอยู่2กับ5บวกกัน1กับ7บวกกันได้พอดีดินน้ำลมไฟเหรียญครุฑ10 บาท2สีที่ระลึกนี่เลยนะคะไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องครุฑ อันนี้จะเป็นครุฑ ครุฑ10 บาท2สีที่ระลึกค่ะอันนี้รับซื้อเหรียญละ50 บาทนะคะเหรียญครุฑครุฑ10 บาท2สีที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ5 บาท ก็จะมี ครุฑบาท17แล้วนะคะครุฑ ครุฑเฉียง อันนี้ครุฑ10 บาท2สีครุฑ10 บาท2สีเขาไม่ใช่เป็นตัวติดผลิตน้อยนะคะที่เขามีราคาค่ะ เนื่องด้วยที่ว่าครุฑนะคะเป็นเหรียญที่มีความนิยมนะคะมี ได้รับความนิยมค่ะเป็นเหรียญที่กระแสนิยมนะคะทุกอย่างสิ่งทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอะไรที่เป็นกระแสจะได้รับความนิยมนะคะจะ แต่ไม่นานนะคะกระแสเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญครุฑอ่ะจำนวนผลิตจริงๆเขา500,000 5 ล้าน ผลิต5 ล้านเหรียญนะคะจำนวนผลิต5 ล้านเหรียญซึ่งมีเหรียญที่ป้านาถทำคลิปไปอ่ะผลิต1 ล้านเหรียญตั้ง7 วาระอันนั้นไม่ได้รับความนิยมนะคะราคาไม่สูงถึงได้บอกว่าราคาไม่ได้อยู่ที่จำนวนผลิตเสมอไปนะคะอยู่ที่กระแสด้วยค่ะ เหรียญครุฑบาท17เหรียญครุฑ10 บาท2กันครุฑเฉียงอันนี้ครุฑนี้จบแล้วครุฑเฉียง ครุฑเฉียงก็จะมี2 พศเนาะเจอพศเดียว นี่ไงโอเค ครุฑเฉียงจะมี2 พศ2520และ2522ค่ะมี2 พศเท่านั้นนะคะครุฑเฉียง ก็รับซื้อเท่ากันแหละค่ะเหรียญละ8 บาท เหรียญครุฑเฉียง เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะ ทุกเหรียญจริงๆค่ะ เหรียญครุฑ เหรียญครุฑบาท 17 รับซื้อ 15 บาท ครุฑ 10 บาทสองสี รับซื้อ 50 บาท ครุฑเฉียง เหรียญที่อยู่ในมือนะคะ ครุฑเฉียง จะมี พ.ศ. 20 และ 22 รับซื้อเท่ากันเหรียญละ 8 บาทนะคะ เหรียญนี้เหรียญละ 8 บาท ลดไปเรื่อยๆนะคะ จากเมื่อก่อนเคยรับซื้อ 20 แล้วก็มาเหลือ 18 15 12 10 บาท ปัจจุบันนี้เหลือ 8 บาทค่ะ ตามกระแสความนิยมตามนั่นแหละค่ะ เศรษฐกิจด้วยกระแสความนิยมด้วยที่สำคัญเลยนะคะ ก็ลดหลั่นลงไปตาม เพราะตอนนี้นักสะสมเริ่มเทออกมาขายที่สำคัญเลยนะคะ จากนักสะสมกลายเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่แหละ นี่แหละ เป็นทำให้วงการเหรียญเราไม่มีราคาขึ้น เพราะว่าคนซื้ออ่ะเขาเอามาขายค่ะ